วันนี้ท่านอุตสาหกรรมจังหวัดชลบุรีมาตรวจสอบบ่อดินนี้ในเรื่องร้องเรียนอะไรครับ
ในเรื่องเป็นการติดตามคำสั่งนะคะเพราะว่าเรามีสั่งคำสั่งไปแล้วเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนนะคะในเรื่องของมาตรา 37 ก็คือสั่งให้เขาระงับการกระทำที่ฝ่าฝืน หมายความว่าต้องหยุดปฏิบัติการเป็นสภาพขุดดินที่เป็นโรงงานนะคะแล้วก็มีการดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้หลังจากนั้นมาเนี่ย ทางอุตสาหกรรมเนี่ยยังไม่ได้รับเรื่องร้องเรียนตรงนะคะเราก็เลยเพิ่งมาวันนี้เพราะว่าเมื่อวานมีการประชุมในกรรมาธิการที่ดินมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าแต่ละหน่วยงานเนี่ยจะต้อง ลงไปทำอะไรต่อบ้างนะวันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่เราประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็มาลงร่วมกันนะวันนี้ค่ะแต่วันนี้มาเนี่ยหน้างานก็คือ มีการไม่มีการขุดดินนะคะมีการทำทาง นะคะค่ะก็ยังไม่เจอตัวเจ้าของที่ดินด้วยนะคะก็มีเจอผู้ดูแลที่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวยังไงแต่ละหน่วยงานก็จะไปทำตามกฎหมายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะตามแต่ละหน่วยงาน
แล้วในส่วน